ค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่องอาต้าbuapradithนะคะ นี่วันนี้พาคุณแม่มาเที่ยวนะคะ ในตัวเมืองจอร์จทาวน์เนาะซึ่งเราก็จะมาหาอะไรกินกันต้าจะพาทุกคนไปกินอาหารแบบ local เป็นร้านที่ต้าชอบกินนะคะ ในคลิปนี้แบบจัดเต็มเลย ตอนนี้เราอยู่ที่
ถนนเลบูเซนทรานะคะทุกคนซึ่งในถนนสายนี้นะคะต้าเคยรีวิวร้านข้าวมันไก่สุดอร่อยไปแล้วนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าในถนนสายนี้นะคะ จะมีอะไรน่ากินอีกค่ะ
ร้านแรกที่เราจะไปกินกันนะคะ นั่นก็คือร้านเป็น feel ราดหน้ามีกรอบอะไรเงี้ยไม่รู้เปิดไหมนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็เราจะมาเจอป้ายนี่กำปงมาลาบ้านะคะ ถ้าเกิดใครเคยดู TikTok ต้าเนี่ยต้าเคยรีวิวร้านข้าวมันไก่ตรงนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งเขาไม่เปิดจริง ๆ <laughs> เหมือนตามตามใน TikTok ที่บอกเลยเพราะเขาเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะทุกคนอะหลังจากนั้นนะคะ พอเดินมาฝั่งตรงข้าม เราก็จะเดินเข้าซอยเลย วันนี้นะคะ ทุกคนฝนตกนะ แล้วก็เดี๋ยวข้างหลังเนี้ยมันจะมีเป็นเหมือนกังหันมาแวะถ่ายรูปได้ และร้านของเราก็คืออยู่ตรงนี้เลยเห็นเลย นี่เห็นทุกคนเห็นป้ายแดงๆไหมเดี๋ยวต้าไปถ่ายหน้าร้านให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าใน Google มีพิกัดไหมทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ให้แม่แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะอ๋อ feel มาเที่ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกเอาอีกหนึ่งสอง
เออเอา
โอเค แล้วแต่แม่เลย
เออ
ร้านร้านนี้นะคะมีชื่อว่าเหอจี้นั่นเองค่ะเขาก็จะขายมีทั้งราดหน้านะคะราดหน้ามีกรอบข้าวผัดนะคะผัดหมี่เฝินทุกอย่างมีครบถ้วนเลยค่ะบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมากๆนะคะเพราะว่าเขาจะมีกลิ่นแบบ feel กลิ่นกระทะอะทุกคนพอผัดออกมาแล้วมันจะหอมมากๆนะคะต้าก็เลยพาคุณแม่กับพี่สาวมาทานกันซึ่งวันนี้เราสั่งมาสามจานเลยค่ะสามแบบมีทั้งราดหน้าหมี่กรอบนะคะจานนี้ต้า love มากๆค่ะแล้วก็มีเป็นราดหน้าที่เป็นเส้นเหมือนผัดซีอิ๊วค่ะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราสั่งมานั่นก็คือข้าวผัดนั่นเองค่ะซึ่งข้าวผัดของเขาก็จะมีใส่กุ้งมีใส่หมูแดงมีใส่ไข่ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะให้คนที่ไม่เคยรับประทานมาก่อนมาลองรีวิวดูว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
หมูแดง
เอาละ
ลองกินดู
เป็นไงเป็นไงหันมาทางนู้น
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
เออ
นี่แม่ลอง
มันจะหอมกระทะ
หอมกระทะแห้งมาก
หอมกระทะอีกแล้วเหรอ
อ่ะแจงลองชิมดู
อืมทานลูกทาน
มาชิมหมี่กรอบกันบ้าง
เออได้
อืมผัดเก่ง
ผัดเป็น
หอมมาก
เป็นเลยลูก
เนี่ย
หอมแบบหอมมาก
มันจะหอมมันอร่อย
ๆอ่ะหมูสักชิ้นหนึ่ง
เอออ่ะชิมเลยแบบไม่ปรุงก่อนไม่ไม่ใส่พริกเพิ่ม
ไม่ปรุงเลย อืม
อันเนี้ยคือดีมากอันเนี้ยดีอันเนี้ยต้องกินอันเนี้ยดีเขาก็จะมีพริกให้มีอะไรให้นะทุกคนเนี่ย
ดีมาก อันนี้นัวแบบ แม่ลองชิม
เขาก็จะมีพริกนู่นนี่นั่นให้
แม่ลองชิมมันไม่เหมือนที่ไทยแม่แม่ลองชิมไม่เหมือน
อร่อยไหม มันไม่เหมือนที่ไทยเลย
ฝีมือดีมากเลย
ที่ไทยเลย แม่ลองชิมนี่อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่
อันนี้จะเป็น เส้นใหญ่เส้นเล็ก
เล็กแบบนี้เลย
เตรียมพาอาจารย์มากินเหรอหอมมากอร่อยมากอันเนี้ยแม่ไก่
ใช่ เนี่ยมันจะเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็ก
นี่
โอ้โหผัดเป็นไงเนี่ย
จุกๆแบบนี้
อืมจุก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 อ่า
แล้วเขาทำจานต่อจานนะเสิร์ฟ
กินได้เลย เออใช่
อื้อหื
อร่อยเนาะอันเนี้ย
อ อร่อยมากอันเนี้ย
อร่อยมาก
มันจะเป็น feel ผัดซีอิ๊วแล้วราดด้วยน้ำราดหน้า
ใช่ feel ผัดซีอิ๊วแต่ว่าราดน้ำ ราดน้ำราดหน้าอร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยมาก
กดไลค์เลย
ใครที่เลือกไม่ได้อะว่าอยากกินแบบ
อ่าอันไหนดี
อันไหนดี
ผสมไปเลย
ผสมไปเลย
ทูอินวัน
two in one
ได้กินทั้งคู่
ทีเดียวจานนี้จบ
อร่อยมาก
จานนี้จบอร่อยทุกอย่างสั่งตามได้เลยนะทุกคนข้าวผัด แล้วก็มีหมี่กรอบ
หมี่กรอบแล้วก็
แล้วก็มีแบบนี้ จัดไป
เขาจะใส่มาทั้งตับหมูกุ้งแล้วก็หมู
ใช่แล้วตับเขาตับเขาว่าพอดีเลย
ตับไม่ไม่แข็ง
ตับไม่แข็งตับไม่แข็ง
สุดยอดแล้วผักไม่เหนียวเลยผักอ่อนมาก
ใช่ อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อย
ร้านนี้ผ่านร้านนี้ผ่าน อันนี้อร่อย
อันเนี้ยอร่อยมากทุกคนต้าแนะนำเลยเพราะว่าส่วนตัวต้ามากินแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วก็ราคาเขาก็คือเป็นมันเป็นร้านของ local เลยอะทุกคนจานหนึ่งก็จะประมาณแบบเก้าเหรียญสิบเหรียญถึงสิบสองเหรียญประมาณเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งอะไรนะคะแล้วมันก็จะมีแบบปลาทอดด้วยถ้าเกิดใครแบบ ไม่ได้อยาก feel แบบอยากไม่ได้อยากกินแบบราดหน้าหมูก็เป็น ทะเลของเขามันก็จะเป็นมีกุ้งแล้วก็มีปลาทอดนะคะก็มาลองได้ นี่กินให้ดู feel แบบราดหน้าเส้นใหญ่เส้นหมี่รวมกัน อืม หอมกลิ่นกระทะมาก แล้วเขาก็จะมีพริกให้นะถ้าเกิดใครแบบชอบแซ่บๆพริกที่นี่เขาก็อร่อยนะมันพริกมันจะกรอบๆแล้วก็เผ็ดด้วย ที่ตา love ที่สุดคือหมี่กรอบ หมี่กรอบเขาอร่อยมาก อืม
รสมือเขาดีมาก
อืม
ผัดด้วยน้ำมันหมู ยอด
ใช่เขาผัดด้วยน้ำมันหมู อร่อยทุกอย่างร้านนี้ไม่ผิดหวัง
สดของสดมาก
อืม
พูดว่าของสด
นี่มาก
ขอบคุณมาก ของอร่อยจริง
ข้าวผัดต่อ
บอกแล้วอร่อยมาก
อร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาสรุป ค่าใช้จ่ายสามจานนี้สำหรับสามคนว่าเบ็ดเสร็จราคาเท่าไหร่
ว่าเปิดแล้วแบบ
อ่าเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> ยังไงเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะตับนุ่ม
มันยังไง
ตับนุ่มมากๆค่ะอร่อยสุดๆเลย
เออตับนุ่มเห็นไหม บอกแล้วว่าตับมันนุ่ม
ไม่เหมือนที่ไทย
ไม่เหมือนในไทยอ่า
น้ำซุปอะไรเขาดีไหมแม่
ดีทุกอย่างอ่ะ
ดีทุกอย่างเนาะ
นี่ลองชิม
แนะนำแนะนำร้านนี้แนะนำ
แนะนำแนะนำเลยกดไลค์กดไลค์
เออกินต่อเลยกินต่อเลยอิ่มแล้วทุกคนอร่อยไหมแม่
อร่อยมากๆค่ะ
ร้านนี้คือใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากเพราะว่า
ใช่
พูดทุกครั้ง
ยัมมี่
<laughs> มันอร่อยอ่ะอร่อยทุกอย่างเลย
ยัมมี่เลยอร่อยทุกจาน ลืมถ่ายลืมลืมถ่ายจานให้ลูก
ใช่ เออ
จานเกลี้ยง
<laughs> จานเกลี้ยง ร้านนี้มาลองได้นะทุกคนคือเขาเปิดเช้าอ่ะสิบโมงเก้าหรือสิบโมงอ่ะน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ปิดประมาณสามทุ่มนะคะก็มาลองชิมกันได้สั่งตามต้าก็ได้หรือว่าเขาก็จะมีภาพติดในร้านนะทุกคนก็ดูภาพแล้วก็สามารถจิ้มได้เลยว่าอยากกินอะไรนะคะ
ชี้
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันอีกนะฝนตกนะทุกคน คนเมื่อกี้ไปไหว้พระมาแล้วเรียบร้อย
เอาดิ เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มีพระพิฆเนศด้วย
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเดินไปไหว้พระอีกที่หนึ่ง
ขอพร
วันนี้เน้นเดิน
เจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิมใช่ เดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าแม่ทับทิม วันนี้เน้นเดินหน่อยเพราะว่ากินอิ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้จัดกันไปสามจาน แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะนานๆทีจะได้มีอากาศดีๆ ถึงแม้จะฝนตกปรอยๆเราก็ถือร่มเอานะ ที่นี่เขาจะมีทางเดินแบบ สะดวกสะดวกดีนะคะ ไป ทุกคนเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ จากร้านทานข้าวเดินมาเรื่อยๆเลย ก็จะมาเจอวัดเจ้าแม่ทับทิมนี้นะคะ เดี๋ยวต้าแปะ location ให้นะ เพราะว่าเราเดินกันมาเรื่อยๆจริงๆนะ ครั้งนี้ก็คือจะพาคุณแม่มาแบบแตกต่างจากปกติซะหน่อย เพราะว่าปกติก็คือนั่งรถแล้วพากันมานะคะ วันนี้ก็เลยให้แบบเดินมาเที่ยวในตัวเมืองเนาะ อากาศวันนี้โอเคเลย แล้วก็ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะเดินไปไหนกันอีกนะคะ
ปลาหมึกไข่มี
ปลาหมึก ปลาหมึก
โอ้
ไข่ด้ว
ไข่โอ้
ย
thank you
โห
โอ้พอแล้วน้ำไม่ต้องเยอะนะแม่
อืม
มามา ให้แม่ชิม
เอาเลยชิม
เดี๋ยวนะแม่ดูกันนะไม่รู้แม่กินได้ไหม
นะ เราต้องกินได้แหละ เทขนาดนี้แล้ว
<laughs>
เป็นไงอร่อยไหม รสชาติรสชาติเป็นไง
อร่อย อร่อยค่ะ
มันคล้ายๆแกงที่ไทยไหม
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือน แล้วมันเหมือนอะไรอ่ะเนี่ย
เปรี้ยวหวานมันเค็มเป็นยังไง
หอมมันหอม
มันเป็น feel เครื่องเทศ ที่นี่เขาเรียกว่ากะหรี่
ใช่ใช่
เออ
กะหรี่ fish fish curry
อร่อยอร่อย
นี่อันนี้ผักบุ้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผักบุ้งนี้เอาไปผัดซัมไบ
อืมของโปรดแม่เนี่ย
ทำไมก็คือน้ำพริก
อันนี้ของโปรดเลยแม่มาทีไรต้อง
อืม
ชนิดหนึ่ง
ได้กิน
ใช่
เนาะ กินเข้าไป เดินทางมาถึงมื้อเย็นอย่างเร่งด่วน เพราะว่าวันนี้ฝนตกมากนะคะ ก็เลยมาแวะกินร้านแถวบ้าน นั่นก็คือกะหรี่ปลา แล้วก็มีไข่เจียวกุ้ง มีผัดผักบุ้งด้วย
อืมอร่อย
ผัดผักบุ้งผัดซัมไบหนูแม่ background ก็คือเสียงแม่ที่บอกว่า
อืมอร่อย
อร่อยอืม อร่อย
<chuckles>
อันนี้ก็คือร้านที่เราจะต้องมากิน คือร้านพวกนี้มันก็จะมีทั่วไป แล้วแต่ว่าเราจะทานร้านไหนนะคะ นี่ โอ้โห ปลา แล้วฝนตกแบบนี้นะ กินแบบนี้นะ โอ้โห
ร้อนๆอ่ะ
ร้อนๆ อร่อยมาก
อืมปลาเขาสดนะลูกนะ
อืม ปลาสดมาก
สดมาก
อืมเนาะ
ปลาหมึกปลาหมึกก็ดีลูก
อืมปลาหมึกดีนะ
ค่ะ
อืม
ของก็ดี
อร่อย
แกงไม่เผ็ดแต่อร่อยนัว
เขาไม่เน้นเผ็ดที่
อืม มันจะไม่เผ็ด
มันนัวมันนัว
เนี่ยเขา
มันจะไม่เผ็ดมัน
มันหอมนะ
ตัวกะหรี่ปลามันจะมีความแบบความนัว คือมีความเผ็ดหวาน มันกลมกล่อมรสชาติแบบอูมามิ
ค่ะ หอมหอมมาก
ผักบุ้งดี
ผักบุ้งดีมากเลย
น้ำมูกเลยเหรอ
อ่อนลูกอ่อนมากต้าเนี่ยลูกเคี้ยวง่ายอันนี้ดีลูกแม่เคี้ยวได้มันอ่อนเลย
กังกูค่ะเธอ โอ้ผักบุ้งนะคะ อ่อน เห็นว่าอ่อนแล้วอร่อย คือปกติร้านแบบเนี้ยมันก็จะมีทั่วไปนะ ใน Penang อะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองกันได้ แบบถ้าเกิดเราแบบเบื่อแล้วไม่รู้อยากกินอะไรดีตอนเย็นๆอะไรเงี้ย ก็มาทานร้านประมาณนี้ได้ เดี๋ยวต้าจะแปะชื่อร้านร้านนี้ไว้ให้นะ เผื่อถ้าเกิดใครมาโซนสนามบินอะไรเงี้ยนะคะ อืม
ทานแบบร้อนๆอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อย